บอกว่าขณะที่ เข็นคุณเข้าไปในห้องปลอดเชื้อ เขาฉีดยาสลบเขาทำความสะอาดแล้วเขา เอา ตัดอะไรมีดไฟฟ้าจ่อที่คอแล้วก็ลากไป ถึงยอดอกแล้วแบก แล้วควักออกมาหัวใจเต้นข้างนอกแปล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 ก หมอเล่าต่อ บอกนี่ถ้าหมอรู้อย่างนี้หมอไม่กล้าผ่านะ คุณอันตรายมาก
ที่ตอนเดินยังไม่ถึงได้
คุณเป็นเบาหวานเบาหวานมีเหมือนกับ เปลือกไข่บางๆเกาะอยู่ที่เส้นเลือดเพราะฉะนั้นเอาเส้นที่เอาจากขามาต่อที่เส้นหัวใจตายฮะ ถ้ารู้อย่างนี้ผมไม่กล้าผ่าคุณนะทำยังไงเนี่ยผ่าแล้วจะยัดกลับไปก็ตายเปล่าๆแล้วก็ เดินไปเดินมาในที่สุดทำไป4 ชั่วโมงกว่า เสร็จแล้วหมอก็รู้สึกไม่สบายใจ แล้ว ตาเหลือบมาเห็นมือผม กระดุกกระดิกนิดนึงแกดีใจแกไปบอกไอ้คุณประภาอยู่ข้างนอกประตูบอก อีก15 นาทีมีหวัง พอ15 นาที แกเรียกลุง ลุงสันติยกมือซ้ายมือขวา เท้าซ้ายเท้าขวา ลืมตา ผมทำได้หมดแกว่าชัยโยรอดแล้วแกว่า หลังจากนั้นก็อยู่19 วันในห้องอะไรอะ
ไอซียู
ห้องพักฟื้น
ICU พระเจ้ายิ่งใหญ่มากๆเลย เสียงของพระเจ้าดังชัดๆเลย ตอนที่หมอนับว่า4 เส้น 100% 2 เส้น 80 1 เส้น 50 1 เส้นคุณไม่ผ่าก็ได้แต่ อะไรครับหมอเหมือนพกระเบิดเวลาไว้อ้าวคืออะไร เช้าสายบ่ายเย็นค่ำคืนหัวใจวายตายได้ทุกเวลา
แต่ได้ข่าวว่าหมอเจ้าของคนไข้ที่ ของกองนั้นตายแล้วใช่ไหมไปแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
คนที่เจ้าของใช่
หมอที่พา
เจ้าของคนไข้เลย ยิบอินซอยอะไรคือหมออะไรนะ
ธา
ธาดายิบอินซอย
ดายิบอินซอยแกแก่กว่าเรานิด แกบอกว่าพาเถอะแต่ว่าในใจเราก็กลัวนะ แล้วก็ว่า แต่ว่าแปลกนะ เพราะว่าเราอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ เสียงของพระเจ้าดังขึ้นในหูชัดเลย อย่ากลัวเลยเราจะอยู่กับเจ้าเราจะไม่ทิ้งเจ้าโอ้โห มันมีกำลังคล้ายๆว่าถ้าเราตายเราจะไปอยู่กับพระองค์ไม่ต้องกลัว ไม่กลัวเลยวันนั้นมาหายเลยอ๋อ ผ่าก็ผ่า
ครับ
ครับมีป้าพามีอะไรให้อธิษฐานเผื่อไหม
สุขภาพเข้มแข็งเข้ม
สุขภาพตั้งแต่เกิดมา
ครับครับ แล้วก็เผื่อลูกหลานด้วยนะครับเชิญพี่เสมนะครับ
เราสงบใจและนึกถึงของสันติและก็ อาม่าประภานะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้อาวุโส ที่อยู่กับพวกเรามานานแล้วก็จะอยู่อีกนาน ต่อไปนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์เมื่อข้าพงหลายนับพระพร และย้อนตั้งแต่ข้าพงทุกคน มารู้จักพระองค์ก็จะเห็นพระคุณและพระพรมากมาย ค่ำคืนวันนี้ พวกข้าพงหลายได้เข้ามานมัสการ และเป็นวันพิเศษคือวันคล้ายวันเกิดของสันติ โอพระองค์เจ้าเมื่อเราย้อนนับพระพรในชีวิตของท่านที่พระองค์ได้ทรงจูงทรงนำและทรงตกแต่งและทรงปรับปรุงชีวิตของท่านเป็นพระพรซ้อนพระพรตลอดมา เพื่อจะเป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อและเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าโปรดปราน ขอพระเจ้าที่จะทรงจูงทรงนำท่านต่อไปในเรื่องสุขภาพ ขอพระเจ้า ที่จะทรงเมตตาที่จะอวยพรด้านความเชื่อด้านสุขภาพ ด้านความชื่นชมยินดี พระองค์เจ้าพระองค์สัญญาไว้บอก และบอกได้พระองค์ได้ตรัสและสัญญาบอกว่ายิ่งแก่จะยิ่งเกิดผลเหมือนกับต้นอินทผลัม ขอให้ชีวิตของสันติและชีวิตของอาประภาจะเหมือนต้นอินทผลัมที่จะยิ่งอายุมากขึ้นจะยิ่งออกผลและเป็นพระพรมากมายให้กับผู้คนและลูกหลานในคริสตจักร ขอฝากท่านทั้งสองไว้ที่จะปรนนิบัติรับใช้ ตามของประทานที่ท่านมีอยู่ขอฝากสุขภาพของท่านที่จะมีสุขภาพ ที่แข็งแรงเหมือนกับโมเสสที่รับใช้พระเจ้าและใช้ชีวิต ที่ ยืนนานตามที่พระองค์พอพระทัย ขอฝากลูกๆหลานๆของท่านไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของ คุณเกษมกว้างครอบครัวหมอดุสิตครอบครัวของ ทิพย์และเหมและลูกๆหลานๆ ขอคุณพระเจ้าที่ทุกๆครอบครัวก็เป็นผู้ที่มีจิตใจที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าตามแบบอย่างของ พ่อและคุณแม่ จึงขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดและปกป้อง ครอบครัวและตระกูลนี้ไว้ในการที่จะเป็น เลวีของพระองค์ตลอดไป และขอขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนวันนี้สำหรับ ทุกๆคนที่มาแสดงความยินดีขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะที่มาหนุนใจพวกเราด้วยเช่นกัน ฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์จะทรงนำได้รับเกียรติสูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
โอ้เปิดตาก็เห็นว่าเลย
ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมมาแสดงความรักต่อผม
แล้วเราร้องเพลง Happy Birthday ก่อน
เอาละ
ได้ใช่ไหม เราร้องกันก่อน ไม่เป็นไร
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้ความสุขของกุศลนี้
อวยพระพร ข้าพเจ้าอวยพระพร ข้าพเจ้าอวยพระพร มีความสุขในวันเกิด
ขอพระเจ้าจะไหล ให้พระพรของพระองค์จะไหลผ่านท่านผ่านเข้า
อาเมน
เชิญรับประทานตามสบายนะครับ
เขากลัวไหมเขากลัว